นี่ครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับ อยากให้ช่วยแก้ไขนะครับ มันเป็นแอป แอป Panda ครับ โหลดจาก Gallery หัวเว่ยอะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ Gallery แอป Gallery ของหัวเว่ยอะครับ เนี่ยครับ โหลดมาเนี่ยครับ คนว่าเยอะแยะเลยครับ ช่วยเข้าไปดูหน่อยครับ เขาสั่งกันไม่ได้กันทั้งนั้นเลยครับ กดชำระเงินต่อไม่ได้ครับ ฝากเข้าไปดู อ่า feedback หน่อยนะครับ
他就听到水里的。
ปรับปรุงหน่อยครับ โอเคครับ
一鸡
เราจะสั่งไงก็ไม่รู้เนี่ย สั่งไม่ได้ ดูปัญหานะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ปัญหาก็คือ อ่า Panda นี่ครับ นี่นี่ ผมจะออกไปก่อนนะครับ ปัญหาเนี่ยครับ ออเดอร์
พัน
ออเดอร์ปุ๊บ
พัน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 
พอกดดำเนินการต่อ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
พันหนาว
เกิดข้อผิดพลาด
嗯，是。
โอเคครับ เดี๋ยวคุยต่อ เดี๋ยวผมจะลง YouTube แล้ว
是
อ่า ส่งให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้แท็กรูปนะครับ
这边
มันไม่มีให้เพิ่มรูปนะครับ
啊，我好忙。
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ ส่งวิดีโอให้นะครับ